เราไปกันที่จังหวัดชุมพรนะครับ ตลาดกล้วยเล็บมือนางยาวที่สุดในโลกขานรับนโยบายโครงการคนละครึ่ง แม่ค้าเชื่อเศรษฐกิจจะดีขึ้น วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าร้านกล้วยเล็บมือนาง พ่อหินตาช้างริมถนนเพชรเกษมหลักกิโลเมตรที่ สี่สามเก้า หมู่ที่สอง ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นตลาดกล้วยเล็บมือนางที่ยาวที่สุดในโลกมีร้านจำหน่ายมากกว่าหนึ่งร้อยร้านด้วยกัน
ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วค่ะติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเริ่มแล้วค่ะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะคะมีทั้งกล้วยสดแล้วก็กล้วยอบเป็นเครือก็แล้วแต่เครือค่ะถ้าเครือประมาณนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะใหญ่หน่อยก็ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามการจำหน่ายกล้วยในโครงการคนละครึ่ง ตามนโยบายของรัฐบาลได้รับคำตอบจากแม่ค้ากล้วยเล็บมือนาง
จะมีประมาณเจ็ดแปดหวีอะค่ะ
นางสาว
ตอก็จะเป็นพวงพวงละสองร้อยบาทนะคะเอ่อก็จะมีเป็นกล้วยแปรรูปอะค่ะมีกล้วยฉาบ
ชพิชา ปัดวิชัยเจ้าของร้านเจี๊ยบพ่อตาหินช้างเปิดเผยว่า
แล้วก็กล้วยอบชุบแป้งทอดนะกล้วยฉาบตัวนี้ก็จะเป็นสามห้าสามถุงร้อยค่ะเป็นถุงเล็กนะคะ
ขณะนี้ประชาชนที่เดินทางผ่านเริ่มใช้จ่าย เงินตามโครงการคนละครึ่งมาตั้งแต่วันที่
ตัวนี้จะสามห้าสามถุงร้อยจ้ะ
ยี่สิบเก้าตุลาคมแล้ว
เอ่อถ้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งก็จะเหลือแค่หนึ่งร้อยบาทก็เหลือแค่ห้าสิบบาทอะค่ะกล้วยเคลือบช็อกโกแลตตัวนี้ค่ะ
ซึ่งโครงการคนละครึ่งเชื่อว่าจะทำให้มียอดจำหน่าย ดีกว่าเดิมและจะทำให้เศรษฐกิจการค้าขาย
กล้วยอบเคลือบช็อกโกแลต จ้ะตัวนี้จะอยู่ที่ราคาร้อยยี่สิบบาทค่ะ
กล้วยแปรรูปเล็บมือนางและเกษตรกรที่ปลูกกล้วยเล็บมือนาง
ถ้าคนละครึ่งก็เหลือแค่หกสิบบาทค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดชุมพรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
อ๋อเป็นกล้วยฉาบ
ซึ่งนี่คือบรรยากาศของร้าน
กล้วยฉาบตัวนี้นะคะเอ่อจะมีรสเค็มกับรสหวานนะคะ
ขายกล้วยเล็บมือนาง
อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ของอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ จึงถือว่าเป็นตลาด
ถ้าคนละครึ่งก็เหลือแค่ห้าสิบบาทจ้ะลูกค้าเริ่มมาใช้บริการตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันแรกค่ะเชิญแวะแวะได้นะคะ
ที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะครับมีร้านค้าขายกล้วยเล็บมือนาง
ที่ประมาณน่าจะร้อยกว่าร้าน
มากกว่าหนึ่งร้อยร้านนะครับ ที่ริมถนนเพชรเกษมครับ
ค่ะร้านเยอะ